This video was made possible by the EA Creator Network. ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับมินนะคะ และ stuff ใหม่ที่กำลังจะปล่อยออกมาในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้จ้ะ และ Stuff Pack นี้นะคะก็มีชื่อว่า Crystal Creation Stuff Pack ค่ะ และตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็เป็นห้องที่มากับ Stuff Pack นี้ค่ะนางจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ อีกสีหนึ่งที่มินยังไม่ได้วางก็คือสีนี้จ้ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งของที่มีมาให้กับ Stuff Pack นี้นะคะ ใน Stuff Pack นี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะสร้างเครื่องประดับจากคริสตัลที่ทุกคนพบในเมืองได้ค่ะ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ ที่จะเพิ่มเข้ามาใน Stuff Pack นี้ นั่นก็คือจะมีพลังงานแห่งคริสตัลค่ะ เราจะสามารถเอาคริสตัลเนี่ยไปเจียระไนให้เป็นอัญมณีได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรานำอัญมณีเนี่ยไปวางที่แท่นชาร์จพลังนะคะที่มีชื่อว่า The Crystal Charging Grid นะคะ ก็คือนำไปอาบแสงจันทร์อะไรอย่างนี้ เพื่อที่เราจะได้มีพลังพิเศษต่างๆอย่างเช่นหยกเนี่ยก็จะมีพลังในด้านของความโชคดี Moonstone ก็มีพลังในด้านของความคิดสร้างสรรค์ ทับทิมก็จะมีพลังในด้านความสำเร็จ อำนาจ ความกล้าหาญอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีทักษะใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Gemology หรือว่าอัญมณีศาสตร์ค่ะ วิธีการเพิ่มทักษะ Gemology เนี่ยก็สามารถอ่านหนังสือเพิ่มทักษะได้นะคะ แล้วก็ฝึกทำเครื่องประดับที่โต๊ะ Crystal Creation นะคะ โต๊ะเนี่ยมีคิดว่าก็น่าจะเหมือนโต๊ะที่เราทำทักษะงานช่างอะไรแบบนี้เลย และนอกจากนี้นะคะทุกคนก็สามารถออกแบบเครื่องประดับได้ด้วยตัวเองด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Stuff Pack นี้นางมีอะไรมาให้บ้าง อันแรกเลยนะคะ ก็เก้าอี้ โซฟา โต๊ะต่างๆ มีมาให้เยอะอยู่นะทุกคน นี่นะคะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้คืออะไร Gemology Table โต๊ะขายของเหรอ ก็คือทุกคนสามารถถ้าทุกคนทำเครื่องประดับออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกคนก็สามารถเอามาขายได้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ Mystical Moonlight Crystal Grid นี่ว่าต้องเป็นไอ้เจ้าแท่นนี้แน่ๆ สามารถวาง 7 Gemstone ได้นะคะ หรือว่าเครื่องประดับได้ ก็ไอ้เจ้าแท่นนี้นะคะ ทุกคนสามารถเอาอัญมณีที่ตัวเองมีเนี่ย มาวางได้ที่ Moonlight Crystal Grid ตอน1ทุ่มถึง7โมงเช้านะคะ โอเค แล้วก็ต่อไป อุ้ยมีความเป็นแบบสันสานนะแกต้นไม้ ต่อไปนะคะก็รูปภาพแล้วก็ของตกแต่งต่างๆนะคะ โอเค มีไอ้เจ้านี่ด้วย อันนี้นะคะ แล้วก็ ตู้ โอ้ my god ชั้นวาง แล้วก็ตู้หนังสือ โอเค ตู้หนังสือไปวางไว้ตรงอื่น แบบมีบันไดปีนทุกคน ตู้หนังสือก็คือมีมาให้2แบบนะคะ อันนี้ต้องมีอะไรด้วยอ่ะ อัตราการใช้ไฟฟ้า มีเจ้าโหลนี้ ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆเด้อ พรม เฮ้ย พรมสวยอยู่ทุกคน โอเค แล้วก็กระจกนะคะ แล้วก็ที่ตกแต่งผนังเหรอ ตู้ติดอีกแล้วจ้ะ ตู้ติดอันที่2จ้ะ แล้วก็ตู้นี้นะคะ อันนี้เราสามารถที่ จะวาง เจ้าพวกของตกแต่งแบบนี้ไว้ได้ข้างในด้วยค่ะ พื้นนางไม่มีมาให้จ้ะ จะมีก็แค่วอลเปเปอร์อันนี้นะคะ นี่อันนี้ สีมีให้เลือกเยอะอยู่ทุกคน วิสีดำสวย สีขาวก็สวย จริงๆแบบมูเตลูสีอะไรแบบนี้ปะเนี่ยสองอันเนี้ย <laughs> นี่นะคะ สีเขียว สีแดง เหมาะกับการไปทำบ้านเวทมนต์อยู่นะทุกคน นี่โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูสีตรงเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะคะ ว่ามีสีไหนบ้าง นี่นะคะก็คือทั้งหมดของ Crystal Creation เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่หมวดเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือนายแบบและนางแบบของเราค่ะ มินจะเริ่มที่คุณผู้ชายก่อนเลย เราไปดูในส่วนของผมนะคะ ผมจะมีมาให้ทั้งหมด 3 ทรงของคุณผู้ชาย ทรงแรกนะคะ ทรงที่ 2 แอบมีสีจ้ะ ทรงที่ 3 ก็คือ9มวยเลย เฮ้ย 9มวยแล้วก็มีแบบเครื่องประดับจุบจิบด้วยข้างบนหัวนะคะ โอเคไหนเราขอดูสีอันนี้หน่อย แดงมาเลย ม่วงจ้ะ โอเค ไหนพวกหนวดอะไรแบบนี้จะมีไหม หนวดไม่มีนะคะ ไหนเดี๋ยวเราไปดูพวกหมวก หมวกก็ไม่มีนะคะ คุณผู้ชาย ต่อไปก็เครื่องประดับต่างๆ เครื่องประดับก็จะมีเป็นต่างหูแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็ สร้อยค่ะ ดูสีสิ โอเค ต่อไปก็สีสร้อยอ่ะ ในส่วนของเสื้อผ้านั้นก็คือมีเสื้อตัวนี้มาให้ เสื้อตัวนี้น่ารักอยู่ ดูสีก่อนค่ะ สีเขียวตัวนี้สวยเนอะ ต่อไปเป็นความฮูดค่ะทุกคน สีขาวตัวนี้สวยอยู่ ต่อไปก็เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ เป็นฟิลแบบมีเสื้อคลุมข้างนอก เอาสีนี้ละกัน ต่อไปก็ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น feel แบบ เจ้าของอัญมณีอ่ะ กางเกงของคุณผู้ชายหนึ่งตัวท้วนอ่ะ ถ้ามันแบบดูแล้วไม่เข้ากันทุกคนก็เอาไปใส่กับแพ็คอื่นได้เนอะโอเค ต่อไปนะคะ รองเท้านี่ไง มีมาหนึ่งคู่ท้วนเหรอ รองเท้าของคุณผู้ชาย เครื่องประดับก็จะมีเป็นแหวนค่ะ เป็นแหวน feel รูปไอเนี่ยพลัมบ๊อบซิมมาค่ะทุกคนเห็นปะ อีกข้างหนึ่งค่ะ นิ้วนางข้างซ้ายว่ะ ส่วนชุดเซ็ตของคุณผู้ชายก็ไม่มีนะคะ มีเท่านี้เลยที่มิ้นกดไปเมื่อกี้นะคะ ต่อไปก็คุณผู้หญิงมาแล้วค่ะ ผมก็มีเยอะกว่าคุณผู้ชาย นี่ก็จะมีทรงนี้นะคะ แล้วก็ทรงนี้เหมือนกันกับคุณผู้ชายเลย แล้วก็ มีทรงนี้เพิ่มเข้ามา แล้วก็ทรงนี้นะคะ แล้วก็ ก้าวมวย เหมือนกันเลย เครื่องประดับค่ะ เหมือนของคุณผู้ชายเลย โอเคเหมือนกันนะคะ เสื้อมีตัวเดียวเองเหรอ ของคุณผู้ชายมีมาให้8 ล้านตัว แต่ก็น่ารักอยู่นะ มีความแบบ ดอกกุหลาบนะคะ มีเป็นกระโปรงอะสิ ชุดเต็มตัวของผู้หญิงมีทุกคนของผู้หญิงมีแต่ของผู้ชายไม่มีนะคะ พี่ว่าชุดนี้น่ารักอยู่นะ ดูสิต่อไปค่ะ ชุดนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ ต่อมาเป็นชุดที่3แล้วนะคะ โอเค ต่อไปชุดสุดท้ายค่ะ ต่อไปก็เครื่องประดับค่ะเฮ้ย นางมีถุงน่องมาด้วยอ่ะแล้วก็แหวนก็เหมือนของคุณผู้ชายเลยค่ะงั้นเราก็ใส่ไปถุงเท้าถุงน่องไม่ใส่นะคะเอาออกแล้วก็รองเท้าค่ะรองเท้ามีมาให้2คู่ อุ้ยอลังการเวอร์ก็มีคู่นี้ขอดูคู่นี้ก่อนค่ะ วิรองเท้าสวยมาก ใส่เป็นสีนี้นะคะใส่เป็นตัวนี้ให้นางดีกว่าอยากใส่รองเท้าสีนี้สวยมากทุกคนของมาดูแบบของเด็กนิดนึงนะคะของเด็กก็คือมีทรงผมนะคะอันนี้เป็นเด็กผู้ชายเนาะของเด็กน้อยก็มีต่างหูแบบนี้มาให้ค่ะชุดของน้องชุดน้องไม่มีเลย มีกำไลมาให้นะคะสีเขียวเหรอ ของเด็กจะเป็น feel แบบ สีสันสดใสอะทุกคน น้องผู้หญิงผมเหมือนคุณแม่เลยอ่ะ ผมเหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะ มีแค่ทรงที่เป็นก้าวมวยอ่ะที่น้องไม่มีโอเค แล้วก็หมวกไม่มีนะ เรื่องประดับก็ต่างหูเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ ชุดอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีเช่นกันค่ะเหมือนของน้องผู้ชายเลยโอเคมาค่ะเข้าสู่ช่วงลอง gameplay เนอะพอมาถึงก็เหมือนหิมะจะตกจ้ะ อุตส่าห์แต่งตัวซะดิบดี มิ้นจะลองวางเป็นห้องของ Crystal Creation เลยเนาะ โอเค เอ๊ทุกคนแต่ว่ามันยังคลิกอะไรไม่ได้เลยแต่สามารถคลิก random ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นว่าเรายังไม่มีคริสตัลหรือเปล่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วได้อะไรอ่ะอันนี้คือการฝึกเหรอทุกคนใช่ปะนี่ไงนางก็จะได้gemology มานะคะ skill ใหม่เราจะต้องไปหาเพชรหาพลอย <laughs> หาแบบว่าคริสตัลต่างๆนะคะมาตอนนี้ยังไม่เจอนะคะทุกคนเดี๋ยวมิ้นเดินทางไปแบบ เมืองอื่นๆก่อนมาตรงนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะทุกคนหิมะนางไม่แบบไม่ตกอะเมื่อกี้มันแบบขาวไปหมดเลยอะก็ยังไม่เจออะไรให้ขุดค่ะให้นางมาขุดตรงนี้ดีกว่าค่ะจะเจอไหม เจออะไรอ่ะ เออเร็ว เจอ figure เด้อมันจะต้องได้อะไรกลับไปบ้างแหละนี่อะเปิดเส้นทางด้วยมือไม่ได้ไปซื้ออุปกรณ์ด้วยจ้ะ <laughs> การหาคริสตัลนั้นช่างยากเย็นเหลือเกิน ฉี่ก็ปวด นี่ไงเจอแล้วอันหนึ่งโห ปาดน้ำตาวาร์ปมาเลยจ้ะ อุ้ยนี่ไง นี่ไง ได้ไพลินนะคะไพลินได้มาอันหนึ่งนะจ๊ะ เมื่อกี้ที่เจ้ามูลนะคะมาทำไว้อะ นางได้เป็นอันนี้ทุกคน นี่นางได้เป็นแหวนมา แล้วก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้ใส่กับทุกชุดไหมหรือว่าจะให้ใส่แค่กับชุดที่นางใส่อยู่ตอนนี้ นี่ไง เห็นปะ นางใส่แล้ว แล้วเราก็ design jewelry เหรอ กดดีไซน์อย่างนี้ได้แต่ว่ากดอย่างนี้ยังไม่ได้นะคะ ไม่แน่ใจว่านางเป็น bug หรืออะไรนะทุกคน
A few moments later.
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือมินอะไปลบ to mod แล้วนะคะ ซึ่งพอกด cut gemstone เนี่ยนางก็ขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้มานะคะ select design เอาเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ select a crystal crystal ต้องการหนึ่งซึ่งเราสามารถซื้อได้ค่ะอันไหนลองทำสิ นี่ นางมีตรงนี้ด้วยจ้าเห็นไหมงมอยู่นานมากนะทุกคน แล้วพอมิ้นกด Design Jewelry นะคะนางก็คือขึ้นมา แล้วเราก็ต้องกด Select Design เราก็เลือกได้เลยนะคะว่าเราจะทำเป็นดีไซน์ใด ซึ่งไอของที่ยังปิดอยู่ก็คือจะต้องมีทักษะการทำ Gemology เนี่ยถึงระดับตามที่เขากำหนดไว้เนอะอย่างอันนี้ก็เลเวล7อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เลเวล10 เราทำเป็นอ๋ออันนี้ละกัน แล้วก็ต้องมา select a metal ตรงนี้ด้วย เอาเป็นสีฟ้าอันนี้ไหม plutonium หรือว่าเอาอันแพงๆไปเลย plutonium ไหมอันนี้ไหมโอเคเอาอันนี้นะคะ แล้วก็ ให้เลือกคริสตัลเนอะเอาคริสตัลเป็น moonstone ดีกว่า คือแต่ละอันนะทุกคนที่เราเลือกตรงนี้เนาะนางจะให้ค่าตรงนี้เปลี่ยนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปชาร์จบน crystal grid เนี่ยก็คือไอ้เจ้าแท่นอันนั้นอะมันก็จะได้เป็นพลังที่เขาเขียนไว้ให้นะคะทุกคน ที่เราเลือกเมื่อกี้ก็เป็น plutonium ใช่ไหมกับ moonstone ปะ moonstone นี่นะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราเอาไปชาร์จที่ crystal grid เนี่ย อารมณ์ความเบื่อเนี่ยก็จะหายไปเร็วมากๆนะคะ แล้วก็พวกซิมที่เป็น เวทมนต์อะไรแบบนี้ ก็จะประสบความสำเร็จเร็วมากขึ้นเมื่อร่ายคาถาแล้วก็ปรุงยานะคะ เราเปลี่ยนอันไหม <laughs> เราเปลี่ยนอันไหมเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบนักเวท เราเอาเป็นอันนี้แทนไหมมินว่าค่าต่างๆที่มันเปลี่ยนไปน่าจะอยู่ที่คริสตัลที่เราเลือกใช้นะ อันนี้เป็น night light นะคะ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปอีกเห็นไหมทุกคน อย่างเช่นอันเนี้ยถ้ามินทำอันนี้ใช่ไหมมินเอาไปชาร์จบน crystal grid เนี่ย มันก็จะทำให้ความต้องการพลังงานจะลดลงช้าลงแบบแค่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ซิมที่เป็นเอเลี่ยนเนี่ยพลังนางจะ recharge เร็วขึ้นนะเมื่อพลังหมดลงนะคะโอเค ตอนนี้ก็คือซันนี่นะคะเลเวล gemology ของนางก็คือเลเวล3แล้วจ้ะได้แล้วอันหนึ่งเหรอ ไหนอะนี่ไง <gasps> โอ้ my god เดี๋ยวแล้วเราก็มาวางบนนี้ได้นะคะ อ่ะเราก็สามารถมากดเลือกได้หรือว่าจะลากวางได้อ่ะเราก็กดเลือกนี้ได้ แล้วก็วาง เดี๋ยวนางก็จะออกมาวาง หรือว่าเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชายมาวางละกัน ให้คุณผู้ชายมาวางแทนค่ะ โอเค มาวาง เฮ้นางก็วางแบบนี้เลยค่ะ แล้วพอเราวางไปอ่ะตัวแท่นชาร์จเนี่ยนางก็ขึ้นว่า not charging นะคะ ก็น่าจะต้องรอเวลาแหละ <laughs> ทุกคนใครเริ่มต้นจากศูนย์ที่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ มีแนะนำซื้อเหอะ work อยู่ ตอนแรกก็สิ้นหวังนะคะ คิดว่าเกมยัง bug อยู่ไม่สามารถรีวิวอะไรได้แล้ว แต่ว่าทีนี้ ออกไปลบ mod นะ Too Mod ก็สามารถทำได้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนต้องรอ Too Mod อัปเดตเนาะถ้าใครใช้อยู่นะคะ ลูกแฝดเจ้าชอนชาเนี่ยจะต้องเป็น Gemology ละ <laughs> จะต้องมีทักษะ Gemology ระดับ 10 แน่นอน 7 PM แล้วนี่ไงนางชาร์จแล้วเห็นไหม คุณภาพยังปกตินะคะ แล้วนางก็จะขึ้นว่า charging 6 ชั่วโมง until fully charged นะคะ รอไป 6 ชั่วโมงจนกว่านางจะชาร์จเสร็จเนาะ ถ้าสมมติว่าทุกคน เริ่ม เล่น Rag to Riches แล้วพอมีเงินอยู่แบบสัก1,000อะไรอย่างเงี้ย คนก็นี่จ้ะ เอาอันแบบถูกๆก่อน เนี่ยอย่างเงี้ย ถูกๆไปก่อนนะคะ ราคาก็แบบ107อะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวมินลองทำ มินคิดนะ ถ้าเป็นเหมือนการทำไวน์ของ Horse Ranch เนี่ย มินว่า มันอยู่ที่อารมณ์ของซิมด้วยนะคะ ในการทำให้คุณภาพออกมาดีเยี่ยมอะ่ะ มินว่าน่าจะมีส่วนนะ อันนี้เราขายได้135เราก็เอาไปบวกกำไรได้ทุกคน นี่ไงขายได้500 <gasps> ทุกคนช่องทางรวยค่ะ ชี้เป้ารวยค่ะ เฮ้ยนี่ไงอันนี้ชาร์จเสร็จแล้ว ราคามันเพิ่มขึ้นด้วยทุกคน <gasps> เห็นปะตอนแรก189ไหมอันเนี้ยแล้วก็อันนี้ร้อยกว่าหรือเท่าไหร่สองหรือเท่าไหร่200ไหมมันจะไม่ได้อ่ะ อันเนี้ยน่าจะ200กว่าอันนี้189นะคะ พอชาร์จเสร็จได้236 <gasps> อันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เรา ดูกันไว้ที่310 388นางจะเพิ่มแบบราคาให้ด้วยนะคะ ขายได้ 1,552 บอกเลย มินป้ายยาเลย ป้ายยาเลยใครที่ชอบเล่น challenge อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการหาเงินที่ดีใช้เวลาไม่นาน ไม่นานเท่าการทำไวน์ด้วยจะบอกให้สำหรับ Stuff Pack นี้นะคะ มินว่ามินให้แบบ 9 เลย 9 เลยสำหรับ Stuff Pack นะคะ มินว่ามันสนุกนะ มินว่ามันสนุกอยู่ แล้วก็ใครที่ตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีก็พิจารณาจากคลิปมินได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบก็สามารถซื้อได้ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้จ้ะมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ